โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผมวันนี้นะครับลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่าห้องแห่งความลับนะครับผมเป็นกิจกรรมที่จะทำให้เราสามารถลุ้นรับ skin Prestige Edition นะครับของ Project Irelia นะครับเป็น skin Project สีทองของ Irelia นะครับผมโอเคนะครับเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดกิจกรรมเป็นยังไงไปที่นี่ครับวิธีการนะครับไปที่หน้าแรกนะครับผมเลือกหน้าแรกเลย แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับห้องแห่งความลับนี่ครับผมจะเป็นรูปไอเรเลียนะครับผมไอเรเลียโอเคมาแล้วครับผมได้ชัวร์หนังสือเวทมนต์ได้ชัวร์หนังสือเวทมนต์ในการสุ่ม10 ครั้งแรก อ๋อ10 ครั้งแรกเราใช้750 RP นะครับ FC ก็คือถ้าสมมุติว่าเราสุ่ม10 ครั้งอ่ะเราใช้750 RP เราจะได้หนังสือเวทมนต์ มาเลย1เล่มซึ่งหนังสือเวทมนต์1เล่มสามารถแลกเลือกรับ skin ได้ ในราคา skin 520 RP ถึง 750 RP นะเรามาดูกันเลยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเกลือสุดๆอ่ะเราสุ่ม10เล่มอ่ะใช้750 RP เราจะได้ skin มา750 RP นะเราไปดูกันนะครับว่ามี skin อะไรบ้าง ถ้าใครไม่อยากได้ skin ก็เอา orb 2ลูกก็ได้นะครับเป็น orb dragon นะครับหรือว่าจะเป็น Masterwork Chest 4กล่องก็ได้นะครับ เรามาดู skin นะครับผมซึ่ง skin ที่เห็นเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าใครมีแล้วหรือยังไม่มีนะถ้ามีแล้วอ่ะมันจะไม่โชว์ในนี้นะครับมันจะโชว์เฉพาะ skin ที่เรายังไม่ได้ครอบครองนะครับ FC ก็เลยเห็นว่าลุงอาจจะมี skin ระดับ 520 ถึง 750 ค่อนข้างให้เลือกน้อยนะครับผมถ้าเรามีหนังสือเวทมนต์2เล่มล่ะเราก็สามารถเลือกรับ skin 975 ถึง 1,350 RP ซึ่ง ใครๆก็คงต้องเลือก 1,350 ก็คือเลือกระดับ Epic เนาะเพราะ 975 RP นี้ไม่ใช่ skin ระดับ Epic ระดับ Epic ต้อง 1,350 RP ขึ้นไปหรือใครอยากจะได้ orb 5ลูกก็ได้นะ ดู skin ระดับ Epic ค่อนข้างเยอะเพราะว่าลุงมี skin ระดับ Epic น้อยมันก็เลยโชว์ให้เห็นว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ FC แต่มันใช้หนังสือเวทมนต์ทั้ง2เล่มอ่ะ ถ้าเรา มีหนังสือเวทมนต์3เล่มล่ะเราจะเลือกอะไรเราสามารถเลือกรับ skin ระดับ Legendary ได้นะครับหรือเลือก orb 7ลูกนะครับผมนี่ skin ระดับ Legendary โอเค แล้วก็ถ้ามีหนังสือเวทมนต์4เล่มเราสามารถเลือกรางวัลแจ็คพอตได้ ซึ่งรางวัลแจ็คพอตของกิจกรรมนี้ที่ควรเข้ามาจริงๆก็คงจะเป็นนี่แหละ Patrick Irelia นะครับผมบวกกรอบด้วยนะ skin นี้มีตามร้านค้า skin นี้มีตามร้านค้าพวกนี้มีตามร้านค้านะหรือใครอยากไม่อยากได้ skin ก็เอา orb 15ลูกก็ได้นะในกรณีที่คนมี skin แล้วนะครับแต่กิจกรรมเนี่ย คนที่จะมาเล่นเนี่ยลุงคิดเลยว่าเขาอยากได้ skin Patrick Irelia นะครับผมมันได้กรอบด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะปกติแล้วว่ากรอบพวกนี้มันจะให้มาตอน แรกๆเท่านั้นนะ โอเค เราเลือกรางวัลแจ็คพอตเอ้ยหนังสือเวทมนต์ไม่เพียงพอ ยืนยัน อดนะครับ ต้องมีก่อน โอเคแล้วตอนนี้เราเริ่มสตาร์ทที่หนังสือเวทมนต์0เล่มนะครับผมสุ่ม10เล่ม ได้ไปเลย1เวทมนต์อ่ะโอเคลุง ลองเลยนะครับ ลุงลองเลยลุงจะสุ่ม10เล่มนะ ใช้750 RP ของครั้งแรกนะ ลุยกัน10เล่มเลย อะไรเนี่ยหนังสือเวทมนต์1เล่มในการหนังสือที่จะได้เหรอ อันนี้ลุงไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะเลือกเลย ต้องการใช้750 RP เพื่อเปิด10ครั้ง ยืนยันครับผม เฮ้ยได้หนังสืออ๋อ10เล่มมันได้หนังสือเวทมนต์อยู่แล้ว1เล่มไง โอ้โห โคตรเกลือเลย FC แต่พูดถึงถ้าเรามองตรงนี้คือ750 RP เลยนะ นี่ก็ถือว่าเราหยวนๆกันไป สิ่งที่เราได้มาจาก กิจกรรมนี้ก็คือพวก9เล่ม9อย่างเนี่ย ซึ่งโอเคอะ9อย่างนี้ลุงมองว่ามันคือเกลือนะ ดูดิ ของเฮดเทค นี่ถือว่าเกลือมากเลยกุญแจ โอ้อะไรครับเนี่ย ยืนยัน มาตอนนี้เรามีหนังสือเวทมนต์1เล่มแล้วอ๋อ คราวนี้ถ้าลุงจะสุ่มอีก10เล่มนะ ถ้าลุงจะสุ่มอีก10เล่ม ก็ไม่ได้หนังสือเวทมนต์แล้วนะไม่การันตีว่าเราจะได้หนังสือเวทมนต์แล้วนะ เพราะว่าเขาการันตีเฉพาะ10เล่มแรกเท่านั้น เพราะว่าต่อไปของลุงก็คือ เล่มที่11ก็ ไม่ได้แล้ว เพราะว่าถ้าลุงสุ่มไปเรื่อยๆนะ มันก็คือเกิน10เล่มแรกแล้ว ตอนนี้อยู่ที่10เล่มนะครับผม คราวนี้ ลุงมาลองสุ่มทีละเล่มดูนะ โอเค เล่มที่11ลุงจะได้อะไรนะครับผม หนังสือระดับกลาง โอ้ได้กองเฮดเทคเรามาดูนะครับ FC ว่ารางวัลที่เราจะได้ จากหนังสือเวทมนต์ระดับกลางมีอะไรบ้าง นี่ โอกาสที่เราได้ รางวัลจากหนังสือระดับกลางก็มี skin ระดับ epic นะ เป็นสุ่ม skin แล้วก็รองลงมาก็ 1-2 ออฟนะครับผม แล้วก็ระดับต้นก็สูงสุดคือ skin 750 แล้วก็ orb นะครับผม อย่างอื่นก็คือเกลือลุงว่านะ ไปต่อ มาคราวนี้เล่มที่12ได้หนังสือระดับต้น โอ้ยโทเค็นเกลือ เล่มที่13ระดับกลางอุ้ยโทเค็นระดับกลางถือว่าเกลือมากเลยนะ เล่มที่14โอ้หนังสือระดับกลางโทเค็นอีกแล้ว เล่มที่15 ระดับหนังสือระดับกลางโอ้ยโทเค็นอีกแล้วโอ้ยโทเค็นรัวๆเลยอ่ะเกลือรัวๆครับผม FC เกลือรัวๆเลยคราวนี้นี่ลุงครบ15เล่มแล้วมันจะได้ orb มา1ลูกนะครับคลิกเลย เฮ้ยได้ orb มา2ลูกดิยืนยันงั้นลุงเอา20เล่มก็พอนะลุงคงไม่ถึง45เล่มอ่ะเพราะมันเยอะไป เรามาดูกันนะว่าภายใน20เล่มเนี่ยลุงจะได้แจ็คพอตแตกไหมนะครับผมเล่มที่16ลุ้นกัน FC โอ้หนังสือระดับ โอ้ย17ละ โทเค็นอีกแล้ว18 19โอ้โหหนังสือระดับกลางโอ้ยโทเค็นอีกแล้ว เล่มสุดท้ายนะเล่มที่20มาดูซิว่าแจ็คพอตจะแตกไหม เปิด20เล่มแล้ว พอจะแตกไหม FC ลุย ลุยดิเว้ยหนังสือระดับกลางเยอะ มึงเปิด20เล่มนะ ถือว่าลุงว่าลุงเกลือนะเพราะดูแล้วว่าเกลือมากเลยประวัติรางวัลที่ได้นี่ถือว่าเกลือมากเลย20เล่มเนี่ย กุญแจ มีเด็กโทเค็นโทเค็นโทเค็นอ่ะ FC โคตรเกลือเลยรวย20เล่มหนังสือเวทมนต์20เล่มใช้ RP ไปทั้งหมด75คูณ20เท่ากับ 1,500 RP นะครับ FC เรามาดูกันนะครับว่า 1,500 RP ลุงได้อะไรบ้าง ที่แน่ๆเลยได้หนังสือเวทมนต์มา1เล่ม แล้วก็เลือกรับ skin โอเคลุงขอเลือกรับ skin ก่อนละกันนะครับผม เลือกรับ skin ไอริเลียดีกว่าครับผมไหนๆไม่ได้ไอริเลียสีทองก็เอาไอริเลียธรรมดาไปก็ได้ ยืนยันโอเค คราวนี้เห็นไหมครับ FC เราได้มา1 skin แล้วนะ คือ skin นี้มูลค่าน่าจะตีไป750 RP นะครับ ต่อไปก็มาดูสมบัติที่เราได้นะครับก็คือมี orb 2ลูกกับ อันนี้3อันเอติกเชส3อันแล้วก็นี่1กล่องนะเปิดนี่ก่อนเลย เฮ้ย จะได้ gem ไหมเนี่ย ได้ชิ้นส่วน skin มานะครับเป็น charcoal นะครับผม โอเคหลังจากนั้นเปิดนี่ เปิดอันนี้ได้มา3กล่องนะครับเปิด กล่องแรก ได้ไอคอนครับ FC กล่องที่2โอ้ได้ชิ้นส่วน skin มาโอเค ที่3โอ้ ได้อีโมแบบถาวร คราวนี้ก็มาเปิดนี่2ครั้งนะครับผมลุ้นกัน โอ้ได้ชิ้นส่วน skin epic นะครับ ได้ชิ้นส่วน skin ของเคนนะครับผมเป็น Legendary นะครับ โอเคคราวนี้ ได้ทั้งหมด ของรางวัลที่ได้จากกิจกรรมนะ เอามาเปิด กล่องหมดแล้วได้ชิ้นส่วน skin มา 4 อันซึ่งลุงว่าต้องย่อยนี้แหละ แยกเลยแล้วเอา3ส่วนนี้มาสุ่มเอาแล้วกัน ลุ้นกัน FC ว่า 1,500 RP เนี่ย จะคุ้มไหมถ้า skin นี้ระดับออก epic นี่ก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าออก skin ธรรมดานี่ถือว่าเกลือมากเลยนะครับผม FC เอามาลุ้นกันนะครับว่า จะเกลือไม่เกลือ ลุงลีจะเกลือไม่เกลือ กับกิจกรรมนี้ลุ้น ถ้า100 Orange Essence นี้ลุงเกลือชัวร์เป็น skin ธรรมดาแน่เลยเนี่ยโอ้ยเป็น skin แบบระดับธรรมดามากเลยครับคอมมานโดลัก
ไม่ถูกไม่ถูก
สรุปกิจกรรมนี้ ลุงได้ skin มา2 skin นะ skin 750 กับ 750 ตีไปเท่าไหร่เนี่ย750 1,500 RP ก็ได้อีโมมา ได้ไอคอนมาดิ ได้ไอคอนโปรเจกต์นี้มา เพชรลีน่านะครับผมกับกิจกรรมนี้เลย ห้องแห่งความลับนะครับผมซึ่งลุง มาสรุปกันเลยนะครับกิจกรรมห้องแห่งความลับ ลุงใช้ไปทั้งหมด 1,500 RP นะครับเปิดได้ 20 เล่มได้ skin มา 2 skin นี่เลยได้ skin มา 2 skin รวมมันเนี่ยได้2 skin เนี่ยได้ skin ไอริเลียแล้วก็ skin ลักนะครับรวมกันแล้ว 1,500 RP พอดีเป๊ะ ถือว่าเกลือจริงๆครับเกลือจริงๆเกลือมากเลยกิจกรรมนี้สำหรับลุงนะคนอื่นอาจจะโชคดีเปิด ไม่กี่เล่มก็ได้แต่ลุงเปิด 20 เล่มไง ก็ได้รางวัลตามนี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วกด Subscribe ช่องลุงด้วยนะครับลุงจะได้มีกำลังใจมา รีวิวกิจกรรมแบบนี้อีกนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับ FC ในกิจกรรมหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ